โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pmail นะครับก็วันนี้อยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมนะครับทุกคนกับแมพ fisch นะสำหรับ Fisch part นี้นะทุกคนพี่จะพาทุกคนเนี่ยมาดูว่าอัปเดตหน้าที่จะมาถึงเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ซึ่งตอนนี้ทางผู้พัฒนาก็ปล่อยทั้งคลิปวิดีโอทั้งรูปภาพมาให้เราลองวิเคราะห์กันเล่นๆนะครับว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็วันนี้พี่จะพาทุกคนเนี่ยมาดูทีละอย่างเลยว่ามีอะไรบ้างนะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะก็อันดับแรกนะทุกคนตอนนี้เห็นคนถามพี่เนี่ยมาเยอะมากๆนะเกี่ยวกับตัวนี่ ไอตัวทุ่นลาวาหรือว่าทุ่นแมกมาทุ่นภูเขาไฟอ่ะตัวที่พี่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับ คือถามว่าพี่ไปหายังไง ผมรีหายังไงก็ไม่เจอ คือทุ่นเนี้ยตอนนี้มันกลายเป็นทุ่น limited ไปแล้วทุกคนก็คือมันจะมาเฉพาะตอนที่เกาะลาวาอัปเดตใหม่ๆนะ มันจะสามารถรับตัวทุ่นตัวนี้ได้ในเวลา 30 นาทีแรกเท่านั้นนะครับก็คือรับได้ตั้งแต่วันเสาร์วันแหละ คือ เวลา 2 ทุ่มใช่ไหมถึง 2 ทุ่มครึ่งอ่ะหลังจากที่ 2 ทุ่มครึ่งไปก็ไม่สามารถรับตัวทุ่นตัวนี้ได้แล้ว หรือว่าตัว bubble ตัวนี้นี่ก็หน้าตาเป็นประมาณนี้นะ ตอนนี้เป็น limited ไปแล้วนะครับ อันนี้คือคำถามแรกที่พี่เจอนะ แล้วก็คำถามที่2ทำไมผมถึงรับ quest จากเจ้าตัวกิมโมฟินเพื่อรับเรือฟรีไม่ได้ที่พี่สอนรับเรือฟรีก็คือเรือ limited ลำนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ให้ดูก่อน ตัวนี้ที่ว่าต้องทำภารกิจเอาเนาะซึ่งตอนนี้ทุกคนมันมีการเปลี่ยนใหม่นะ ปกติเนี่ยตอนที่เราไปคุยเนี่ยมันจะให้เราตกปลาให้เขาเนี่ยชนิดใดก็ได้1ตัวนะแล้วเอาไปคุย แต่ตอนนี้ทุกคนมันปรับใหม่ให้ทุกคนเนี่ยต้องเก็บปลาใน limited fish นะแล้วก็มาตรงนี้เนี่ยทั้งหมด9ตัวให้ครบนะครับมันถึงจะไปคุยเพื่อรับเรือตัวนี้ได้นะ ตอนนี้มันคือมันปรับใหม่ <laughs> มันก็เลยมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่น้องๆ หลายคนดูคลิปพี่แล้วก็งงกันไปหมดนะว่ามันทำยังไงนะครับ ก็คลิปนี้หลักๆ พี่ก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูทางด้านของตัว spoil อัปเดตนะว่ามันมีอะไรน่าสนใจเนาะอย่างที่ต้นคลิปได้บอกไป มาเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลย ซึ่ง spoil ตรงนี้นะทุกคนมันจะมาจาก Discord ของทางผู้พัฒนา Fisch นะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูทีละอย่างเนาะแล้วก็ค่อยมาวิเคราะห์กันทีหลัง แล้วก็ไปจุดที่คาดว่าจะเป็นอัปเดตใหม่นะโอเคทุกคนอันนี้ก็จะเป็นทางหน้าตาของ Discord นะครับของ Map Fisch นะก็นี่เลยเขาปล่อยมา เมื่อวานเวลา 5:59 เนาะ6 โมงนั่นแหละโอ้โหอะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวไปดูคลิปกันว่ามีอะไรบ้างนะ มาดูคลิปกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างในคลิปนี้ โอเคทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นคลิปไปแล้วเนาะว่ามันเป็นเหมือนห้องลับอะไรสักอย่างนะซึ่งมันจะมีเนี่ยทางด้านมือแล้วก็ข้อความปริศนานะครับผมแล้วก็ มีรูปภาพมีอะไรหลายๆอย่างคือห้องเนี้ยพี่ก็ไปเจอมาว่ามันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวประมาณสักช่วงท้ายๆคลิปเนี่ยเดี๋ยวพี่พาไปดูว่าห้องเนี้ยมันอยู่โซนไหนนะครับผมก็ให้ทุกคนดูก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจอย่างแรกที่พี่เห็นนะก็ นี่แหละเป็นตัวห้องแล้วก็มีมืออะไรสักอย่างแต่ไม่เห็นอะไรที่มันแปลกๆนะทุกคน พี่ก็พยายามรีหาหน่อยนะ ไม่มีอะไรแปลกๆนะ มันจะเป็นห้องลับแล้วก็เสียงที่ทุกคนได้ยินเนี่ยมันเป็นเหมือนเสียงเวลาเราเปิดถ้ำอ่ะทุกคนถ้าใครเล่นเกม Fisch อ่ะจะรู้ดีนะครับเวลาเราเปิดถ้ำหรือทำอะไรสักอย่างมันจะเป็นเสียงแบบ แบบ แบบหินกระเทาะกันขึ้นอ่ะเดี๋ยวลองฟังใหม่อ่ะเดี๋ยวเราลองฟังนะมันน่าจะอยู่ช่วงประมาณนี้แหละมันจะมีเสียงเหมือนหินเดี๋ยวลองฟัง เห็นปะ เห็นนะทุกคนมันเป็นเหมือนเสียงขึ้นอะไรสักอย่างเนาะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นทางด้านคลิปที่ผู้พัฒนาปล่อยมานะครับความยาวก็มีทั้งหมด16วินาทีหลังจากที่คลิปข้างบนใช่ไหมทุกคนที่ทางผู้พัฒนาปล่อยมาก็จะมีรูปภาพนะครับรูปภาพเนี่ยเป็นรูปภาพของแผนที่ของเกาะใหม่นะทุกคนนี่เลย อ่ะทุกคนดูเห็นนะ คือมันจะไปสอดคล้องกับตรงที่มันอยู่หน้ามูดวูดที่เราอยู่ปัจจุบันนี้นะครับรูปเมื่อกี้มีความเกี่ยวข้องยังไงนะครับเนี่ยทุกคนมาดู มูดวูดตอนเนี้ยที่อัปเดตลาวามานะเนี่ยมันจะมีพวก สาลายอะไรพวกเนี้ยพวกไม้พวกเครือไม้ขึ้นแล้วก็นี่เลยเห็นไหมทุกคนเหมือนกันมากนะครับเนี่ยเป็นเหมือนถ้ำคิดตันเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยอ่ะพวกนี้เลยเหมือนกันทุกอย่างทุกประการเป๊ะ <laughs> พี่โอคิดว่านี่แหละมันจะเป็นอัปเดตใหม่นะครับก็คือรูปนั้นแหละมีส่วนเกี่ยวข้องเยอะมากๆก็ข้อความที่ทางของผู้พัฒนาได้ปล่อยออกมาก็เหมือนประมาณว่าถามว่าคิดว่าพวกต้นไม้อะไรพวกเนี้ยต้นไม้หรือว่าหินอะไรพวกนี้ใหญ่เกินไปไหมนะครับเพราะว่าเหมือนมันไปบัง NPC ที่เขาพยายามสร้างขึ้นมาเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับผมก็เหมือนเป็นคำถามแหละว่าต้นไม้ใหญ่เกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยบัง NPC ที่เขาสร้างอะไรอย่างเงี้ย อ่ะถ้าทุกคนดูดีๆมันก็ อ่ะเหมือนมีอะไรตกค้างนิดหน่อยก็ นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวรอดูอัปเดตจริงวันเสาร์ แล้วก็มาถึงรูปสุดท้ายครับอันต่อไปอยู่ข้างล่างสุดเลยทางรูปนี้เหมือนเขาประมาณบอกว่าอะไรเนี่ย รอบที่แล้วมี2แต่รอบนี้มี4ยังไม่อยากเปิด รอบที่แล้วมีรอบครั้งที่แล้ว2ครั้งนี้มี4อันนี้ไม่เข้าใจแต่ว่ามาดูรูปกัน เหมือนจะเป็นคันโยกอีกแล้วทุกคน <laughs> กิจกรรมคันโยกอีกแล้วปะเนี่ย แล้วก็ห้องเนี่ยคล้ายๆกับห้องที่พี่จะพาทุกคนไปหลังจากนี้นะครับคืออารมณ์คล้ายๆเลยนะ แล้วก็จากคลิปวิดีโอก็มีห้องแบบนี้เหมือนกัน ทุกคนคิดว่ายังไงสรุปวิเคราะห์รูปนี้เหมือนมีรอยเท้าด้วยนะทุกคนดูอันนี้เหมือนเป็นรอยกรงเล็บปะเนี่ยเหมือนรอยกรงเล็บอะไรสักอย่างนะแล้วก็เนี่ย มีรอยเท้าเหมือนลูกหมีมันเกี่ยวอะไรกับหมีปะเนี่ย มีสัตว์อะไรพยายามบุกรุกห้องหรือเปล่าวันนี้ไม่แน่ใจนะแล้วก็คลิปวิดีโอที่ทุกคนได้ดูก็เห็นไหม มีเหมือนเลือดที่เหมือนในห้องเนี้ยเหมือนมันโดนบุกรุกอะไรสักอย่างทุกคนพี่คิดว่ามันน่าจะเป็นสัตว์หรือเปล่าเนาะทุกคนเห็นปะใน Discord ทั้งคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ทั้งตัวรูปภาพที่ทางผู้พัฒนาปล่อยมามีทั้งหมด3อันด้วยกันนะตอนนี้นะพี่ก็วิเคราะห์ได้ไม่หมดหรอกแต่ว่าอยากให้ทุกคนดูไปด้วยกันว่ามันมีอะไรที่น่าจะเป็นไปได้บ้างก็อย่างแรกที่พี่เห็นเลยก็คือเกาะตัวนี้แหละนี่เลยที่อยู่หน้าเกาะ มุสวูดเนาะก็มีต้นไม้ที่มันเปลี่ยนแปลงขึ้นมามีคริสตัลขึ้นเนาะก็น่าจะ spoil ไปอัปเดตหน้าแล้วก็อย่างต่อไปที่พี่จะพาทุกคนไปมันก็คือ ห้องที่อยู่ในคลิปครับปาทุกคนสำหรับตัวห้องที่พี่บอกว่ามันอยู่ในคลิปนะที่พี่ไปเห็นมานะครับสิ่งที่พี่จะพาไปต่อไปเนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถไปได้ทุกคนนะไม่จำเป็นต้องเป็นพี่เท่านั้นนะคือสามารถไปได้หมดใครอยากไปสำรวจเล่นๆก็สามารถไปได้ใครอยากมาเนี่ยก็ตามพี่มาได้นะออกจากมูดวูดนะครับให้ออกซ้ายเนี่ยฝั่งรูปปั้นมานิดนึงนะรูปปั้นไอ้เลิฟเนี่ยอีเวนต์เนี่ย เลี้ยวซ้ายออกมาแล้วก็ ไปครับนี่ออกมาหลังเกาะนิดนึงนะทุกคนนี่ประมาณนี้ประมาณนี้โอเค ถ้าใครล่าออก้าบ่อยๆเนี่ยจะรู้นะว่าทางนี้ไปยังไง ขี่ตรงไปเรื่อยๆเลยครับขี่ตรงไปเนี่ยนะทุกคนอันนี้พี่ขี่แมวไม่ถูกจุดให้เราเนี่ยมาสังเกตตัวประตูเนี้ย ถ้าเจอประตูนี้แสดงว่ามาถูกทางก็ขี่ผ่านอุโมงค์ไปได้เลยครับนี่จุดสังเกตแรกนะมันจะได้ไม่ต้องสับสนแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆครับ ตรงไปเรื่อยๆได้เลยนี่เราจะมาเจอเกาะนี่นะครับเกาะลับเกาะหนึ่งไม่รู้นะครับน่าจะบิ๊กเซ่อะไรสักอย่างปะบิ๊กเซ่ หลังจากที่เรามาถึงเกาะนี้ใช่ไหมทุกคน มันจะมีประตูที่อยู่ตรงนี้เลยซึ่งเป็นประตูลับ พี่คิดว่าเหมือนในคลิปมากๆประตูเนี่ยสามารถเปิดได้ไหมก็นี่ครับเมื่อก่อนเปิดไม่ได้แต่ตอนนี้สามารถเปิดได้แล้ว ลองเดินลงไปดูครับผมว่ามีอะไรบ้างข้างใน ใครอยากมาสำรวจย้ำนะสามารถมาได้มาตามพี่ได้เลย มาหลังจากที่เข้ามาทุกคนเห็นไหม ไอ้ด้านข้างอ่ะเหมือนกับรูปภาพเป๊ะเลยเดี๋ยวพี่จะขึ้นรูปภาพคู่ให้ด้วยนะว่ามันเหมือนยังไงนะครับ นี่นะอันนี้คือรูปภาพที่ทางผู้พัฒนาปล่อยออกมาแล้วก็อันนี้คือห้อง ซึ่งมันไม่มีจุดที่ทางผู้พัฒนาปล่อยออกมานะในห้องนี้แต่ว่ามันเหมือนกันมากๆแล้วก็ในคลิปเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปให้อีกรูปหนึ่ง ในคลิปจุดที่ทุกคนเห็นใช่ไหมทุกคนสังเกตตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยมีรูปมีอะไรเหมือนกันมากนะครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่าโซนนี้มันจะไปอยู่ตรงไหนนะแต่ว่าพี่น่าว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับบริเวณนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็ในรูปภาพเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนี่คือเกาะใหม่แน่นอน 100% ที่จะอัปเดตมาในวันที่ 22 ก็คือวันเสาร์ที่จะถึงนี้แล้วก็มีตู้มีอะไรมีรูปภาพอันนี้น่าจะเป็นรูปภาพของแอดมินนะทุกคน อันนี้พี่ไม่แน่ใจว่า spoil เป็นเรือขี่ <laughs> อัปเดตหน้าหรือเปล่าเนี่ยที่เป็นแมวอุ๋งอุ๋งเนี่ย <laughs> แมวน้ำหรือว่าแมวอะไรก็ไม่รู้นะอันนี้พี่ไม่รู้ว่า spoil หรือเปล่านะ ก็เห็นไหมทุกคนมันมีความ สอดคล้องกันอยู่นะครับพื้นที่ตรงนี้เนาะปกติเนี่ยตรงนี้มันจะเข้ามาไม่ได้แต่ตั้งแต่อัปเดตภูเขาไฟมาเนี่ยตรงนี้มันสามารถเข้ามาได้ทุกคนเนี่ยพยายามจำตรงนี้ไว้ให้ดีๆนะเพราะว่าอัปเดตหน้าพี่คิดว่านะเราต้องได้มาทำภารกิจตรงนี้แน่นอน ในความคิดพี่ตอนนี้คือประมาณสัก 80-90% เราต้องได้มาตรงนี้แน่นอนโอเคครับทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับการอัปเดตที่จะมาถึงในวันที่ 22 นี้ก็คือวันเสาร์ที่จะถึงนี่แหละ ก็คิดว่าน่าสนใจไหมเพราะว่าทางแอดมินหรือว่าทางผู้พัฒนาแจ้งว่ามันคืออัปเดตใหญ่นะครับ เดือนนึงเนี่ยเขาจะมีอัปเดตใหญ่1ครั้งเนาะก็ช่วงสิ้นเดือนแบบนี้แหละแล้วก็ทั้งคลิปทั้งรูปภาพเนี่ยก็ปล่อยออกมาตอนนี้ปล่อยมา3อย่างเนาะพี่ก็เลยเอามาวิเคราะห์แล้วก็ มาดูว่ามันมีความสอดคล้องอะไรกับพื้นที่ที่เรามาไหมอะไรประมาณนี้ก็มีตรงนี้แหละที่สอดคล้องมากที่สุดนะครับผม <laughs> ในตอนนี้เพราะว่าพี่พยายามหาหลายที่แล้วก็ไม่มีนะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับบ๊ายบาย